สวัสดีครับ ดูที่กระเพจปากช่องที่สวยนะครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงนี้ในบรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ดินแปลงที่เราจะขายนะครับ คือแปลงฝามือนะครับ แปลงนี้เลย บรรยากาศโดยรอบนะครับ สวยงามมีเสียงนกร้องยามเช้านะครับผม ด้านหลังเป็นเขานะครับ แล้วก็ด้านหน้า เป็นเขายายเที่ยงนะครับ พระอาทิตย์จะขึ้นเฉียงเฉียงจากที่ดินด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ วันนี้หมอกลงจัดมากครับผม จะเป็นที่ดินแปลงนี้นะครับ แปลงนี้เลยครับผม เราจะเดินขึ้นไปบนที่ดินให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศยามเช้ากันครับผม นี่คือบรรยากาศยามเช้าจากที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลคลองม่วงนะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ใกล้เขาใหญ่วิวที่ท่านได้เห็นอยู่ด้านหน้านี้ วันนี้จะเห็นไม่ชัดนะครับ จะเป็นวิวทิวเขาใหญ่เที่ยงนะครับ วันนี้หมอกลงจัดจริงๆครับ แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ สนใจที่ดินสักแปลงบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ อยากให้ลองมาดูที่ดินแปลงนี้ก่อนนะครับผม บรรยากาศสวยงามสงบร่มรื่นแบบนี้ มีน้ำมีไฟพร้อมล้อมรั้วคาวบอย พร้อมโอนเอกสารโฉนดคุดแดงนะครับ สนใจทักเข้ามาคุยรายละเอียดกับเราได้เลยนะครับ เพจปากช่องที่สวย หรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง ห้า เก้า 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 ห้า ห้า นะครับผม สนใจทักเข้ามาคุยกันเลยนะครับ บรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ความสูงของที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ สวยและก็ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงด้วยนะครับผม ถนนลาดยางเรียบร้อย ใครสนใจเข้ามาดูรายเข้ามาดูที่นะครับ เข้าเข้ามาคุยรายละเอียดกับเราได้เลยนะครับ กับเพจปากช่องที่สวยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ